ทุกคนคะ KITTYMUCH นะคะ from my family zero eight นะคะ โอเค รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมากวนใจไออยู่หรือเปล่าคะ ไหนคะ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าใครมันกวนใจนะคะ คุณมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับครอบครัวของไอคะ ไอเคยยุ่งกับครอบครัวของยูหรือพิมพ์ไปหาใครหรือเปล่าคะ ขยับฟ้องเป็นสองแสนล้านดอลลาร์ไม่มีถอยนะคะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ คุณ คุณทำอะไรคะ คุณยุ่งกับพ่อแม่ คุณยุ่งกับคนรอบตัวของไอทำไมคะ นี่คือครอบครัวของไอนะคะ ไอดาบ อะไรเหรอคะ
ไฟ ดวงที่ตัวดี
ด่าพ่อกับแม่แนนอีกเหรอคะ ยังจะเอาอีกใช่ไหมคะ ขยับเป็นสองแสนล้านดอลลาร์ไม่มีถอยนะคะ แล้วเคยพูดว่ายังไงคะ รับผิดชอบด้วยนะคะ ถ้าคิดจะหนีเข้าผ้าเหลืองหรือหนีเข้าศาสนาไม่ทันแล้วนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าจะทำแบบนั้นจริงนะคะ ก็คุยด้วยอารมณ์แบบนี้แม้กระทั่งคุณจะเป็นพระหรืออะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ศาสนานะคะ หนูไม่ให้เข้านะคะ ผู้ชายคนนี้ติดเรื่องกฎหมายกับหนูอยู่นั่นเองนะ ต้องมาเคลียร์ค่ะ ตอนนี้ขยับเป็นสองแสนล้านดอลลาร์นะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ หนูพูดไปมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอใน My Farmy Zero Eight นะคะ ขอความเป็นธรรมให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ และลูกชายของเธอเป็นสิทธิ์ของเธอเรียบร้อยเพียงคนเดียวเท่านั้น ลูกของหนูไม่จำเป็นต้องมีย่าก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะหาย่าหรือว่าครอบครัวใหม่ ๆ ให้เขาเองนะคะ แล้วอย่ามายุ่งกับคนของหนู หนูใช้สมาธิของหนู หนูพูดความจริงของหนูอยู่ตรงนี้ หนูไม่เคยหันไปพึ่ง ใครให้เดือดร้อนเลยนะ เออ คุณมายุ่งกับพี่สาวที่เป็นหมอของหนูทำไม คุณมายุ่งกับน้องสาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของหนูทำไม คุณมายุ่งกับมารดาหนูทำไม คุณมีสิทธิ์อะไรคะ คุณมีสิทธิ์อะไรไปแตะน้องชายของหนูคะ
เออ
ผู้ชายสองหน้าออกไปจากชีวิตของหนูนะคะ หนูช่วยเขามามากมายแล้วนะคะ ขยับฟ้องเป็นสองแสนล้านดอลลาร์นะคะ ไม่มียกเลิกฟ้องนะคะ ถ้าหนูตายไปให้รู้ด้วยว่าเกิดขึ้น เพราะเหตุการณ์ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หลังนี้นะคะ และที่พูดอยู่ตรงนี้เป็นคนที่มีสติมากๆเลย แล้วก็เป็นคนบอกแล้วว่าไอรักแม่หรือมารดาของไอ ไอรักครอบครัวมากแค่ไหน อธิบายกันไปแล้วว่าใน My Farmy Zero Eight พร้อมเป็นครอบครัวให้ทุกคน หนูพูดความจริง ถ้าใครพยายามบิดเบือนเรื่องของหนูนะคะ ทนายของหนูนะคะ ที่จะเป็นคนของหนูนะคะ หนูสะท้อนทุกคำพูดนะคะ เอาความผิดทุกคำพูดที่เขาใส่ร้ายหนูนั่นเองนะคะ แล้วหนูกำลังเตรียมออก episode นะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ ใน My Farmy Zero Eight นะ สองแสนล้านดอลลาร์แล้วนะคะ episode เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกท่านมาดูเอานะคะ เดี๋ยวหนูแชร์ไปให้ได้ค่ะ สองแสนล้านดอลลาร์ไปแล้วนะ คนคนนี้พูดจริงนะคะ ถ้ามีใครมาทำร้ายร่างกายหนูหรือใดๆนะคะ หนูถือว่าหนูได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะ อย่ามาปั่นประสาทหนูนะคะ แล้วมาดูกันนะคะ ไอ้คำที่คุณใช้ว่ารู้กันมันแปลว่าอะไรนะ เขาขู่หนูหลายอย่างเลยนั่นเองนะ ไปฟังนะคะ หรือจะให้เปิดให้ฟังไหมคะ มีอะไรกระตุกมานิดนึงนะคะ อ่า บอกแล้วนะคะว่าอย่าแตะแม่ของไอนะคะ แล้ว อี พี ที่สามห้าเก้านี้ยืนยันนะคะว่าเราหย่ากันมาเท่าไหร่แล้ว เพื่อนของคุณรับทราบนะคะ แล้วบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้หนูไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นสีเขียวแล้วนั่นเองนะคะ เตรียมตัวรับกรรมนะ
ใช้เวรกรรมของเราไปแล้ว
ตอนนั้นเราตกลงแยกกันอยู่นะคะ แล้วเขาหาว่าไอทำงานแล้วไม่สามารถ support แล้วเขาดูแลลูกให้ก่อนแล้วตัดสินใจว่าตอนนั้นเขาเป็น long term แล้วไอเป็น summer นะคะ อันนี้เคลียร์ไหมคะ ถ้าไม่เคลียร์ตีแผ่ให้นะคะ ลงไว้ตั้งแต่สามห้าเก้า I walk มาเกินพันวิดีโอแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นิดนึงนะคะ เวลาคุณจะฟังอะไรใคร คุณช่วยมาดูด้วยได้ไหมคะ ไอมีทั้งรูป ทั้งวิดีโอ ทั้งเสียงของไอ และความจริงและประสบการณ์ในตัวของไอนะคะ ยืนยันทั้งหมดนี้นะคะ เรียกร้องสิทธิทั้งหมดที่เสียหายไปสำหรับพรนับพันคำมาสองแสนล้านดอลลาร์ Never give up ด้วย คนที่พูดอยู่ตรงนี้เป็นคนที่สติดีมากคนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่คนบ้านะคะ เป็นคนรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ถึงเวลาต้องสู้ก็คือสู้นะคะไม่เคยยอมแพ้ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าไอได้พลังใจมาจากไหน ไอขี่รถมอเตอร์ไซค์จากพัทยาไปกรุงเทพมากกว่า สามสิบ รอบนะคะ ไปกลับวันละ สี่ร้อย กิโล เพื่อเด็กคนเดียวเหรอคะ ตอนนี้นอกจากเด็กคนเดียวต้องได้หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ด้วย สองแสนล้านดอลลาร์แล้วนะคะ มันมีอะไรมาเข้าหัวไอนะคะ อย่าพยายามคิดไม่ซื่อแล้วเล่นนอกลู่นอกทางนะคะ ผู้หญิงคนนี้พูดจริงนะ เอ๊ะ พูดถึงเรื่องกัญชา มันมาตั้งแต่ต้นตระกูลของคุณปริทัศน์หรือเปล่านะคะ มีใครจะไปสืบตรงนี้ก็ไปสืบเลยนะคะ พี่นายนะคะ พี่บุญนะคะ ก็เป็นคนพูดว่าไอหย่ากันแล้ว เขารับรู้นะ พี่นายก็เป็นทหารนะคะ ลูกผู้ชายมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไหมคะ ทำไมไอถึงเป็นอย่างนี้ คุณมาดูนะคะ นี่คืออะไรคะ
แนนทำงาน
ทำไมต้องทำให้คุณแม่ของไอไม่สบายใจคะ
แนนทำงานอยู่
ไอยังไม่ได้ไปคุยกับคุณแม่ของไอเลยนะคะ คุณเป็นใครคะ
แนนเรียกโทรศัพท์ของแนนอยู่
บอกแล้วว่าดวงใจของคุณแม่ไอ สิ่งที่ไอไม่ได้ทำจริงนะคะ
อย่ามาเคาะประตูแล้วเอาไปแบล็กเมย์ว่าเราไม่ตอบ
ตีกลับไปหาเขาตอนนี้ฟ้องร้องสิทธิของตัวเองและศักดิ์ศรีความเป็นแม่ความเป็นผู้หญิง
ทุกอย่างไอ real time นะคะ
ความที่โดนถูกเหยียดหยามทั้งหมด มากกว่าสองแสนล้านดอล ลลาร์นะคะ ถ้าทนายของหนูทำได้มากกว่าแสนล้านดอลลาร์นะคะ หนูยินดีแบ่งส่วนให้นะคะ
ตามที่หนูพอใจด้วย
สูงกว่าไอนะคะ ผู้หญิงคนตามที่ไอตกลงให้เท่านั้นด้วยนะคะ รักคุณแม่มากแล้วผิดหรือเปล่าคะ ไอขออ่านสิ่งที่แม่ไอเขียนมานะคะ นุ่นนะขอโทษนะที่โทรมาหาอีกแล้ว เมื่อเช้านี้เดียไลน์หานัด แล้วน้องชายเราเกี่ยวอะไรด้วยคะ ย้อนไปให้ดู สิบเอ็ด ปีที่แล้วหนูเป็นมายังไงนะคะ อี พี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า อี พี สองสามสอง อี พี สามแปดหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่หนูได้อยู่คนเดียว แล้วการที่หนูอยู่คนเดียว มีคนเข้ามาให้ความรู้ มีคนเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสดใสขึ้น ทำไมถึงถูกกล่าวหาว่ามีคนอื่นคะ ในเมื่อว่าเราหย่ากันไปแล้ว แล้วคุณขอหย่าเอง ในวันเกิดแม่ของไอด้วยนะ คุณอย่าพยายามดึงครอบครัวของไอมายุ่งนะคะ ไอไม่เคยแตะเลยแต่ผู้ชายคนนี้ระราบระรวงรามปามครอบครัวของไอนะคะ ไอฟ้องกลับทุกคำนะคะ และบอกไว้เลยนะคะ ว่าทุกคนที่อยู่ในงานแต่งงานของไอก็เห็นนะคะ ว่ามารดาของไอไม่ได้มางานแต่ง ครอบครัวของเขาขู่ว่าจะฟ้องตำรวจถ้าแม่ของไอมางานแต่งครั้งนั้น แล้วสามร้อยหรือสี่ร้อยกว่าคนในงาน เป็นพยานไหมคะ จะบอกว่าไม่รับรู้หรือเปล่าคะ ว่าไอไม่ได้มีความสุขเลย พยายามและในงานวันนั้นคุณปริทัศน์พูดว่าไอเป็นคนที่อยู่กับเขาแม้คุณปริทัศน์ไม่มีเงินสักบาท ตอนนี้นาทีนี้ไม่อยู่ด้วยกันอีกต่อไปนะคะสองแสนล้านดอลลาร์คืนมา ไม่มีก็ต้องไปหา ตอนนั้นคุณวิไลรัตน์มีชัย ให้ไอไปทำงานหาเงิน เพื่อเลี้ยงดูลูกเขานี่คะ ลูกคุณอยากได้คอนโดไอทำให้ พอถึงเวลารับผิดชอบไม่ไหวโยนให้ไอ ดูความสุภาพบุรุษกันไปเลยนะคะว่าไอเป็นผู้หญิงที่แมนกว่าผู้ชายขนาดไหนมาแล้ว
declare ได้นะคะเรื่องเงินคอนโดเป็นของไอคนเดียวนะคะ
นิ่งที่สุดแล้วนะคะ อย่าให้ต้องหลั่งน้ำตานะคะ คนคนนี้ใจถึงนะคะ เมื่อเช้านี้เดียไลน์หานัดไลน์ทำไมคะ เอาตัวเองให้รอดสิคะ คนจริงเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า นี่คือรูปผู้ชายหรือเปล่า ไอบอกแล้วว่า ไอรักของของไอนะคะ แล้วนี่มันมารดาของไอนะคะ คุณละลาบละล้วง ถือว่าคุณเกินสิทธิ์นะคะ ไอเรียกร้องฟ้องกลับคืนนะคะ ต้องมากกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์นะคะแสนล้านดอลลาร์ต่อรอง คุณกล้ามาใช้คำนี้ว่าแนนมีคนอื่นแนนฟ้องร้องกับทุกคำนะคะช่วงเวลาที่แม่อยู่กับคุณพ่อมากกว่าสิบปีคุณพ่อนอกใจคุณแม่ไปกี่ครั้งแล้วคุณแม่คุณปริทัศน์หรือคุณวิไลรัตน์มีชัยรับรู้ทุกครั้งอย่างที่ไอได้ลงใน episode ไป
คนเราทำอะไรอย่าเอาสิ่งที่ตัวเองทำมาใส่ร้ายคนอื่นนะคะ
และในวิดีโอ
นั่นเป็นตัวคุณหมดเลยอ่ะสิ่งที่คุณโกหกมานั่นคือสะท้อนตัวคุณเอง
ตอนที่ไอทำงานอยู่ยูเอารูปไปร้านเพื่อนใช่ไหมคะแล้วร้านนั้นเป็นร้านอะไรคะ รู้อยู่แก่ใจนะคะไปสืบเลยนะคะว่ายันต้นตระกูลเขาใช้สิ่งไหนมานั่นเองนะ ไออะไรสีเขียวๆที่เขากล่าวหาไอนะคะ ฟ้องร้องกลับทุกเม็ดนะบอกก่อนสองแสนล้านดอลลาร์ไปแล้วนะคะ ไปเมื่อกี้นะคะ ไอบอกแล้วว่าไอเป็นดั่งกระจกสะท้อนแสงไปหาทุกคำนะคะทนายของไอฟ้องกลับทุกกรณีนะคะบอกเลยนะคะตอนนี้มากกว่าหนึ่งแสนล้านดอลลาร์แล้ว เพราะเขามายุ่งกับมารดาของไอซึ่งไอเตือนแล้วว่าอย่ามายุ่ง เนี่ย แนนด่าเหรอคะแนนด่าอะไรคะทุกคำที่แนนพูดใน My Family Zero Eight นะคะ ยืนยันนะคะขอให้ทนายอาสาทุกคนทำงานนะคะแล้วนี่จะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของคุณ ผู้ชายคนนี้เหยียบย่ำและทำตัวไม่แมนนะคะไปยุ่งกับมารดาของไอซึ่งรู้ว่าหัวใจของคนเป็นแม่มันสูงส่งแค่ไหนแล้วเป็นพระในบ้านของไอนะคะ ไอไม่เคารพคนที่ไม่เคารพศักดิ์ศรีหรือว่าคุณค่าของคุณแม่ของไอนะคะบอกไว้แล้วนะคะหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ ตอนที่ไอใช้ชีวิตอยู่คอนโดคนเดียวไอก็ไม่ได้ใช้สิ่งนี้หรือตอนที่ไอทำงานอยู่นะคะ คุณกล่าวหาอะไรนะคะอ่าตรงนี้ถ้าจะสืบไปสืบยันทัพบุรุษของฝั่งเขานะคะ ว่ามันมีความเป็นมายังไงนะ
บอกแล้วนะคะเข้าตัวคุณทุกอย่างนะคะ
ไม่มีต่อรองถ้ามีการยุ่งกับครอบครัวไอมากกว่านี้
สิ่งที่สกปรกออกไปนะคะ
ไอเอาหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ รับผิดชอบมาไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เอาสองแสนล้านดอลลาร์ก่อนพอ ถ้ายังมีตุกติกมากกว่านี้ไอขยับเป็นสามแสนล้านดอลลาร์ในเร็วๆนี้
หนูต้องได้นะคะสิทธิที่หนูเรียกร้องไป
วันนี้แม่เขาไม่ทำงานนะคะไอไปโรงพยาบาลนะคะทำหรือเปล่าคะก่อน
อ่ะ นะ บอก
แล้วลูกชายของแนนเวลาแนนไปรับเขาที่ร้านกัญชาเพราะอะไรคะเพราะผู้ชายคนนี้นะคะอาจจะดูไหมคะทำงานยูเอาลูกไปฝากดูนะคะ
ตอนที่ไอ ฝากไว้เหรอคะ
หนูทิ้งทุกอย่างไปอยู่กับคนคนนี้นะคะ
แล้วยอมไม่พูดไม่บอก
อุตส่าห์ไม่
ยอมเขามาเป็นสิบปีแล้วนั่นเองนะขอไม่ยอมค่ะ
ได้ค่ะทุกคน ฟังไอนะคะ
เอามาอีกหนึ่งแ
แสนล้านดอลลาร์ตอนนี้เป็นสองแสนล้านดอลลาร์เขาขอสังคมคืน อย่างงู้นอย่างนี้จากไอทั้งที่เราใช้สังคมเดียวกัน เพื่อนเขาทุกคนเขาขอคืน ไอยอมคืนให้ไปแล้วนะคะ นี่ผู้หญิงคนนี้ใจดีกับคุณสุดชีวิตแล้วให้รู้ไว้ด้วยนะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่คุณกระทำกับไอนะคะ
ฟ้องร้องกลับนะคะ Never Give Up นะคะพรณพันธ์คำมาค่ะเรียกร้องสิทธิสองแสนล้านดอลลาร์ไปแล้วในวันที่
ค่ะตีกลับทุกคำพูดนะคะ หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์แล้วนะคะ
ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม สองศูนย์สองสี่ ค่ะ
สองแสนล้านดอลลาร์ค่ะ
เวลาโดยประมาณ สิบโมงเช้านะ
ถ้ายังไม่หยุดเจอสามล้าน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  จะเอาเท่าไหร่อะคะ เออ หนูอยากเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ถ้าไม่ได้หนูขอเป็น
หรือเวลาเท่าไหร่คะ อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกนี้เป็นเหตุการณ์ที่ครอบครัวเขาทำร้ายไอนะคะ
พูดถูกไหมคะหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะคะ
วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง นะคะ คนใครกันแน่ที่ไม่เอาใครหนูพยายามหลีกเลี่ยงเขามาตลอดนะคะ
ไปถึงนะคะคือคนนี้ค่ะ
ปกป้องผู้ชายคนนี้มากมายเท่าไหร่แล้วขอปกป้องสิทธิตัวเองนะคะสองแสนล้านดอลลาร์หามา และอย่าได้กลับมาในชีวิตของไออีก แม้แต่กับลูกไม่ต้องมาคุยกับลูกของไอ ทั้งตระกูลไปเลย แต่เรื่องนี้มันไม่จบนะคะ คดีฟ้องร้องสิทธิ์ตรงนี้ ต้องต่อนะคะ หนูไม่ยอมความนั่นเองนะ ทำร้ายจิตใจเท่าไหน มีคนที่รับรู้อย่างอาจุนอย่างนี้อาจุนรับรู้หัวใจหนูตลอดเวลา เรากินเหล้าด้วยกันใช่ไหมคะ หนูร้องไห้ไหมคะ ก่อนจะแต่งงานอีกนะ งานแต่งหนูก็ถูกขังอยู่ในบ้านไปไหนไม่ได้นะคะ แต่งตัวในห้องเก็บของนะคะ ทุกอย่างในงานแต่งไม่เคยได้เลือกเลย แม้กระทั่งแหวนนะคะ มาซันเซ็ตมากอดคุณแม่ เพิ่มพลังหน่อยค่ะ ขอโทษที่หนูต้องมารับรู้อะไรแบบนี้นะคะ เขาไปยุ่งกับครอบครัวของไอทำไมคะ ถูกไหมคะลูก นี่มันเป็นเวลาที่เราต้อง stream เกมกันถูกปะเนี่ยเสียหายด้านการงานด้วยนะคะ ขอเปิดเลยนะคะ
แล้วลูกชายไอต้องมารอเหรอคะไม่ใช่เรื่องใช่ไหมบีบี
เก้าโมงสิบห้านาทีสิบห้าชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินหรือจะสิบห้าชั้นฟ้าสิบหกชั้นดินก็ตามนะคะ
แม่ควรจะต้อง stream เกมเป็นยูทูบเบอร์แบบบีบีถูกไหม
สองแสนล้านดอลลาร์ไปแล้วนะคะตอนนี้
เขาเมื่อวานเขาบอกแม่กับหมามันพูดแม่แล้วเดียติดยา เขาบอกกับแม่แล้ว เดียต้องใช้มันว่าเดียทำอะไรไม่ได้เดียต้องลืมความทุกข์หลายๆอย่าง เขาอธิบายแม่มาแล้ว
หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์นะคะ ไม่มีต่อร ง
สองแสนล้านดอลลาร์ค่ะ
หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ไม่เอาแล้วนะคะขยับเป็นสองแสนล้านดอลลาร์นะคะ หนูจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกนี้ให้ได้นะคะ ร้อยร้อยล้านดอลลาร์เออมากกว่าหนึ่งแสนล้านดอลลาร์คือเท่าไหร่คะ ตีมากกว่านั้นไปแล้วนะคะ เอาเป็นสองแสนล้านดอลลาร์ค่ะตอนนี้นะคะหนูชอบเลขสองซะด้วย สองแสนล้านดอลลาร์นะคะ ทุกคำสบประมาทของหนูหนูตีกลับไปที่ผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วใครทำให้หนูต้องใช้สิ่งนี้ก็เพราะผู้ชายคนนี้นะคะ
เขาเอามาให้หนูลอง
แล้วฟังใหม่อีกรอบได้ไหมคะ
แล้วมาพูดกับหนูแบบนี้
ไม่อยากให้ลูกเห็นลูกผมโตแล้ว
ฟังอีกรอบค่ะ
เขาเมื่อวานเขาบอกแม่แบบหนังลำพูเลยแม่นะเมียติดยา
ใครกันคะ ที่ทำร้ายไอ รับผิดชอบมานะคะ สองแสนล้านดอลลาร์นะคะตอนนี้นะคะไม่มีถอยนะคะ เข้าใจตามนี้นะคะ แล้วคนที่อยู่กับไอไอนะเป็นหนึ่งแปดหนึ่ง subscribe เท่านี้นะคะ ไม่ต้องกด sub มาเพิ่มนะคะคนของไอมีหนึ่งแปดหนึ่งนะคะที่จะยืนยันว่าได้ฟังเสียงของไอในทุก episode แล้วนะคะ สองแสนล้านดอลลาร์นะคะ หนูพูดเรื่องจริงของหนูมาตลอดนะคะแล้วนี่ลูกชายของหนูต้องมานั่งรอหนูด้วยความเป็นสตรีมเมอร์กับยูทูบเบอร์ ลูกชายหนูต้องหยุดเรียนเพราะว่าอะไรคุณวิไลรัตน์เดี๋ยวบอกให้หยุดเรียนแล้วเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลไปไปมามาถ้าคุณได้ฟัง episode ที่แล้วนะคะ episode นี้ หนูกำลัง stream ตอนเช้ามาด้วยอารมณ์ที่อ่ะหนูบอกแล้วว่าหนูต้องปรับอารมณ์ทุกวันเพราะภาพที่หนูเห็นมันเยอะมากนะคะ หนูต้องเลือกเรื่องขึ้นมาพูดหนูต้องมีอะไรของหนู แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนจริงนะคะถ้าคุณไม่ได้รักชอบไม่ต้องมากด subscribe แล้วไม่อยากจะแช่งใครนะคะพยายามคิดดีที่สุดแล้วพูดตรงนี้ด้วยสติสตังครบถ้วนนะคะแต่ว่าเขามาแตะแม่ของไอนะคะไออารมณ์ขึ้นนะคะถ้าคนรักแม่จะเข้าใจนะคะ ว่าแม่มีบุญคุณแค่ไหนแต่คุณรักลูกของคุณคุณต้องไม่ทำร้ายอีกคนนึงด้วยเพราะคนคนนี้ก็เป็นแม่ของลูกเหมือนกันนั่นเองนะ ขอเรียกร้องสิทธิคืนนะคะ สองแสนล้านดอลลาร์นะคะทุกอย่างไอแจ้งไว้ใน My Farmy ศูนย์ แอท นะคะ